เกิดอะไรขึ้นครับ รถพี่นนท์ ดินคารถเลย
เอามันก็ต้องติดเครื่องนี้จะดำเลยก็ได้
เป็นไรนนท์
นั่นแหละ
ฮะ
เครื่องยิงยิงดำนะ
เป็นไร
ลมรั่ว
ฮะ
ลมรั่ว
ลมไหน
ไม่รู้รั่วตรงไหน
อ้าว
ติดเครื่องฟังเอาดูไง
ลมรั่ว
เร่งให้ลมมันขึ้นแล้วก็ดับเครื่อง ฟังเสียง
ฮะ ตรงไหนอ่ะ
สายใหญ่
ทำไงอ่ะ รั่วข้างในนี่นี่ เห็นปะ หมดแล้ว
ต้องยกดำแล้ว
ได้ไงลมมันขึ้นไม่ได้อะ
มันไม่ขึ้นเลย
ฮะ
ไม่ขึ้นเลย
มันรั่วแรงเนี่ย
ไม่ขึ้นเลยวะ
รั่วหมดเลย
เออ วิ่งมาตอนนี้แล้วรั่วเลยปะ
รั่วตั้งแต่ทางขึ้นก็เลยรีบเหยียบมาตอนแรกคิดว่ายางรั่ว
พี่นนท์ถอดแล้วนี่
ฮะ ฮะ
ไม่ได้ถอดเลย แล้วเอาสายที่หนึ่งตัวมันดู
ถอดไหน ลมตรงนี้ไม่หลีกแบบนี้
สวนสวนได้ไหมล่ะ
ได้ถอดตะไคร่ออก
ลมรั่ว สายหลุด
เนี่ย ถอดตะไคร่ตัวนี้ออกแล้วก็ เข้านี่เลย
ได้มีหัวเสียบอยู่
จะแบบไหนยกดำตรงนี้เลย เอาคันนี้ก่อนมา
เอาลมอันนี้ยิงปั๊ม
มาดัน อ๋อเอาคันนี้มายิง
เอาสายเป่า เอาปืนบีบมาเลยได้ เบอร์สิบสี่ เอาปืน
เออ
ที่เจริญนะ
ตาแรงฮะ
จะรับ
ฮะ
ก็สมัครที่เจริญ
อะไร
ในเนี่ยช่วงเราจะเจอ
หน่อย ได้เที่ยวเยอะอยู่ พี่ชายเป็นอะไร
ไอ้ลูกยาง
ฮะ
รองถังน้ำมันรุด
อ๋อ โอ้ยวิ่งออกก็ได้เลยเลิกงานยังเคยทำ
แต่ว่าถังจะจะเสียว่างั้น แล้วถังจะรั่ว
ไม่ถึงหายใจไหนที่ที่ไอ้ไอ้รีเลย์ดำอยู่ไหน
ลมมันรั่ว
อยู่ใกล้ไหม สายมันถึงไหมสีเหลืองอ่ะ
นี่นี่เอาอันนี้
เอาวางนั่น
ไปเลยวิ่งเลย
พี่มีเบอร์สิบเจ็ดไหม
อ้าว เดินไหนอีก ลมคันนี้ไม่รั่วป่ะ
ไม่รู้
ไม่รั่วป่ะ ไม่ถ้าจอดทั้งคืนหมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมดโอ้ แน่นอนแล้วนี่ ได้ไหมนนท์
ได้
เดี๋ยวจะเอาลมคันนี้ยิง ช็อป นี่เราใช้ไหมนี่ เนี่ย
ถึงไหมพี่
ใช่ครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ทำงานได้
คืออะไร
จี พี เอส ดิ
อ๋อ
นี่ของใคร
ของพี่
พี่ตาลนะพี่ตาลยืมป่ะ
แม่น กูเจมคือกันอยู่นู่นบอก แกไปตั้งคาร์ดน่ะ
อ๋อ
ไม่รู้อยู่ไหน
เอาเอา นี่ เอาไว้ป่อกอง เอาเดี๋ยวจะเอาลมของเสียนนท์ยิง นนท์เจอนนท์แล้วป่ะนี่ เออดันแล้ว เอา ยกเลย โอ้ แจ๋วเลยว่ะ โอ้ขอท่าขอท่า ทำไงทีนี่ อ๋อจะได้ดูง่ายใช่ไหม
หาเลย
อะไรวะ โอ้ดักขับเครื่องเลย เห็นแล้วบอกดัก
แป๊บหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่
ผู้สเลงเก่งอะไรยังครัง
อยู่อยู่ฝั่งคาซีนี่
ฝั่งคัสซีทั้งเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ย
อยากตรงไหนก็ดำตรงนั้น
ออกแรงดิ เออ เอามือคำคำมาเลย
เนี่ยตายตรงนี้
สายมันมาจากข้างหน้านี่เนาะ
เสียงอยู่ตรงนู้น
ต้องมุดดูข้างล่าง เดี๋ยวติดเครื่องใหม่ก่อน
สายอะไรอยู่
เอ๊ะ
แรงจน
เจาะฝาเลย
ตรงไหนวะ แรงจนอ่ะ ฮะ แค่แถวนี้แหละ
อืมใน
อืม
แล้วพยายามพวกเจาะฝาเลย
อ๋อน้ำแฟบ เอาเอาว่าคงหาเจอครับ โทรศัพท์ก็แบตจะหมดแล้ว
นี่
เจอไหม
นี่
ฮะ
นี่
สายอะไร
สายลมที่มัดเขามาจากบิงบี
โดนท่อเลย
โดนท่อ
อ๋อละลายบ่ โดนถ้อยเสีย
ใช่ สายใหญ่เลยต้นพุ่งออกเลย
ไหน
เป็นฟองเลย
สายไปไหนนี่
ก็จากตีนบีกมานี่
อ๋อ
น่าจะเป็นสายแช่
อ๋อนี่มันโดนท่อเหรอ
ใช่ น่าจะเป็นสายแช่ สายลมแช่
อืมเจอแล้วครับเอา เดี๋ยวผม
ดูดู
ข้อต่อ
ทำธุระก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี
มีไหม
ข้อต่อตรงไหม
ครับ
อืม